เป็นภาพเมื่อ หกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ เครื่องบินบินลงที่ ท่าอากาศยานกรุงเทพ หรือว่าสนามบินดอนเมือง คลิปนี้จะเป็นการรวมภาพ ของกรุงเทพในอดีตนะครับ ผ่านมุมกล้องของหนังเยอรมัน เรื่องจอมมหากาฬทับทิมดำที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับนี่ยังเป็น ที่บริเวณท่าอากาศยานกรุงเทพนะครับ จะมีดาราไทยร่วมแสดงกันหลายคนนะครับนี่คุณอดินันท์สิงหิรัญนะครับกับตู้โทรศัพท์ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ถ่ายไว้ในกรุงเทพแต่ว่าดูตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเวลารถจอดนะครับ จะเห็นบริเวณ หน้าร้านที่ ทุกคนยืนคุยกันนี่โรงรับจำนำนะครับ แล้วอีกมุมหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าเป็นเขียนว่าที่นอนเพชรบุรี ก็น่าจะเป็น ที่ถนน เพชรบุรีนั่นแหละครับที่ ถ่ายทำนะครับ ช่วงที่มีการขายที่นอนเยอะๆแถวแถวราชเทวีนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ตรงไหนถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะ ทำภาพช้าให้ดูกว่านี้นะครับเพราะว่า คิดว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างจะหาดูยากนะครับเพราะว่าเป็นภาพเมื่อ หกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว บริเวณตลาดน้ำนะครับนี่เข้าใจว่าเป็นตลาดน้ำที่อยู่ในกรุงเทพนะครับแถวแถววัดไซ วัดสิงห์แถวแถวบางขุนเทียนนะครับ ที่ป้ายศาลามีชื่อวัดนะครับแต่ว่า ยังอ่านไม่ชัดนะครับ ท่านใด จำได้นะครับก็บอกกล่าวกันมาได้นะครับ จะเป็นฉากคิวบูเล็กๆนะครับแถวแถว ท่าน้ำหน้าวัดนะครับแล้วเรือก็ขับออกไปนะครับ แล้วก็จะมีแถวๆนี้แหละครับที่มีสะพานข้ามอีกนะครับเป็นฉากคิวบู พระเอก เยอรมันกับ ดาวร้ายที่เป็น คนไทยนะครับ นี่ครับต่อยคุณอดินันท์นะครับ ตกน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับเรือหาง นี่ครับฝ่าย ดาราที่เป็นเยอรมัน โรงแรมรอยัลหรือว่ารัตนโกสินทร์นะครับคนนี้คุณเมตตารุ่งรัตน์ครับนางเอกของเรื่อง จากหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับมาที่บริเวณท้องสนามหลวง นี่จุดที่ยืนถ่ายนี่ถ่ายจากหน้าปั๊มน้ำมันฝั่งกระทรวงกลาโหมนะครับ ฝั่ง ที่เป็น ศาลหลักเมืองนะครับมองออกไปเห็นท้องสนามหลวงเห็นผู้คนยืนรอรถเมล์นะครับ แล้วก็ถ่ายรถในเรื่องนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็หันซ้ายนิดหนึ่งนะครับก็จะเห็น วัดพระแก้วครับเห็นรถเมล์นะครับในรถเมล์ในสมัยนู้นนะครับ แล้วก็นี่อีกมุมหนึ่งนะครับอ้อมมานะครับอ้อมมาฝั่งที่ใกล้ๆทางเข้า มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ และจากนั้นรถก็จะวิ่งไป ด้านหลังวังนะครับ นี่ครับถนนที่อยู่ด้านหลังวัง นี่ถ่ายให้เห็นหน้าตัวนักแสดง จากนั้นขึ้นสะพานพุทธครับ นี่ครับตีนสะพานพุทธ ฝั่ง กรุงเทพนะครับข้ามฝั่งไปยัง ฝั่งธนบุรีครับ นี่ครับยังอยู่บนสะพานพุทธ และบนสะพานพุทธก็จะมีรถราต่างๆนะครับมีรถเมล์นะครับรถแท็กซี่ครับ รถเก๋งส่วนบุคคลนะครับส่วนรถคนร้ายในเรื่องก็วิ่งไปนะครับ แล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้แหละครับแถวแถว ทำเนียบรัฐบาลนะครับแถวแถวนี่แหละครับวัดเบญนะครับ ก็จะอ้อมนะครับเห็นทัศนียภาพของ กรุงเทพนะครับจริงๆขับแบบนี้เรียกว่าขับอ้อมนะครับ แต่ว่าหนังนั้นเขาทำเอาความสวยงามเป็นหลักรถสำล้อตุ๊กๆครับ แล้วก็เป็นฉากที่มานั่ง กินอาหารว่างครับ ฝั่งตรงกันข้ามกับพระปรางวัดอรุณนะครับ นี่ครับคุณเมตตารุ่งรัตน์นางเอกของเรื่อง แล้วก็กลับมาที่หน้าโรงแรม รอยัลหรือว่ารัตนโกสินทร์แถวสนามหลวงนะครับ ตึกที่อยู่ด้านหลังนะครับก็คืออาคารในอดีตของ กรมสรรพากรบ้างนะครับของกรมประชาสัมพันธ์บ้างนะครับ ถ้าเบี่ยงออกไปทางขวาอีกนะครับถ้ากล้องแผนไปก็จะเป็นกองสลาก และนี่ก็เป็นรถจิ๊บนะครับจอดอยู่ที่หน้าโรงแรม รอยัลหรือว่ารัตนโกสินทร์ ก็ขับรถออกไปนะครับคนก็ยืนมุงด้านหลัง นี่ข้ามคลองนะครับ ฝั่งนู้นนั่นจะเป็นเหมือนท้องสนามหลวงนะครับเห็นเหมือนต้นมะขามเยอะๆนะครับ แล้วก็เป็นมุมเรียกว่าเป็นมุมไกลนะครับให้เห็นทัศนียภาพ ของกรุงเทพมหานครนะครับ เมื่อ หกสิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ ถ่ายมาฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ถ้าเป็นปัจจุบันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดเดียวนะครับแต่ว่าเป็นฝั่งอนุรักษ์นะครับ ถ้าถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนู้นนะครับเห็นตึกนะครับ มาที่ ถนนหน้าพระลานครับ มหาวิทยาลัยศิลปากร วังท่าพระคุณปริยารุ่งเรือง วิ่งเข้ามานะครับในนี้นะครับจะใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำนะครับนี่ครับประตูวังท่าพระ ด้านหลังเป็น หอประชุมนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เขาทำให้เป็นเหมือนวัง ของเจ้าในเรื่องนี้นะครับ รถออกมาแล้ววิ่งออกไปทางท้องสนามหลวงครับ แล้วอีกมุมหนึ่งครับนี่ครับลงรถที่บริเวณหน้า ศิลปากรนะครับนางเอกครับคุณ เมตตารุ่งรัตน์ยืนรออยู่ นี่ถ่ายกันคนละที่นะครับแต่ว่าเอามาตัดต่อให้เหมือนเป็นสถานที่เดียวกัน ลิงจูนนะครับลิงแสนรู้จากสวนสัตว์ดุสิตก็ เข้ามาแสดงหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับนี่คุณเมตตารุ่งรัตน์ ตอนจบก็จะเป็น เหมือนเจ้าหญิงของเรื่องครับ นี่แหละครับกรุงเทพเมื่อหกสิบเอ็ดปีที่แล้วนะครับผ่านมุมกล้อง ของหนังเยอรมัน ที่เข้ามาถ่ายทำในเมืองไทย แล้วถ่ายเก็บเอาไว้ให้ดูครับ